สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
แสดงความเคารพผู้บังคับกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดตรงหน้า ผมร้อยพลมาตรวจความพร้อมบรรเทาสาธารณภัยมีจำนวนยอดห้าสิบนายครับ
เรียนผู้บังคับกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดที่เคารพ ตามที่ผู้พร้อมในการปฏิบัติภารกิจได้อย่างหลากหลาย สอดคล้องกับภัยคุกคามรูปแบบต่างๆ และเป็นไปตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา เข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น และสนับสนุนมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด เมื่อมีประชาชน กองพันราบที่สามกรมทหารราบที่แปด อัตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย โดยมีจำนวน ยี่สิบ ชุด สาม ยานพาหนะจำนวน ห้า คันประกอบด้วย รถยนต์บรรทุกขนาดเบาจำนวน สอง คัน รถ
สวัสดีแล้ววันนี้ที่ ผู้พันได้ให้พวกเราเนี่ยมาตรวจสภาพความพร้อมรบของกรมอุตุนิยมวิทยาวิทยาเนี่ยในวันช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ฉับพลันในบางพื้นที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ วาตภัยที่พวกเรานะครับเราเราไม่รู้ว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมตามการจัดอัตราตามซีลิ่งเนี่ย ก็ต้องจัดหนึ่งร้อยห้าสิบนายนะครับเรามีภารกิจมากมายทั้งเรื่องการฝึกทหารใหม่ทั้งเรื่องหน่วยทหารขนาดเล็กมันก็ทำให้เราเหลือ grouping กำลังได้ นะครับถ้าเกิดผู้บัญชาการกองพลถามผู้พันว่า มีกำลังพลที่จะสามารถไปปฏิบัติภารกิจเนี่ยได้เท่าไหร่ก็จะบอกว่าประมาณหนึ่งหมวด
อันนี้ของร้อยสกครับ
ได้รับในอจยเลย
ใช่ใช่ครับ
มันเป็นเครื่องอะไรเครื่องตัด
เครื่องตัดผ่าครับ
วิธีการใช้ทำไงใครใครใช้เป็นไหมใครอยู่ร้อยสกบ้าง
ที่ที่ยังขาดครับ
กัดกราม
น้อยอ่ะแกชอบให้ไฟ
กัดกราม แลบลิ้น
อันนี้มีกี่ตัวเนี่ยสามสิบใช่ไหม
อันนี้อันนี้เหลืออยู่ประมาณแจกมาปีหกห้าครับ
แจกมาทั้งหมดกี่ตัว
อ่า ยี่สิบ ยี่สิบห้าตัวแล้วก็มันมีของเก่าอีกประมาณสิบ พร้อมพร้อม
ไหนเสนารักษ์มามาเสนารักษ์
มา
ยาทั่วไปครับยาทา ผิวหนังทั่วไปครับไข้หวัดไอน้ำมูกเจ็บคออะไรพวกนี้ครับ แล้วก็มีเครื่องวัดความดันครับแล้วก็มีชุดส่งพยานหมอหลวงครับ
อ่าอันนี้อุปกรณ์ทำแผลเหรอ
ใช่ครับ อุปกรณ์ที่เป็นลมร้อนอะไรพวกนี้ครับ ใช้ได้ครับ
ผมเห็นอยู่คุณตำรวจ เหมือนเหมือนกับเอ่อหมวดหมวดเอ่อกองร้อยวุธเบาเลยครับ ก็คือ ร้อยห้าสิบนาย
มันไม่ได้รบทางทหารเนาะ
ครับ
ต้องไป
ใช่ใช่ครับ
ใช้อะไรขนาดนั้น
แล้วแต่ภารกิจครับ
อันนี้คือ
เมื่อฝนตกครับ
มันไม่รั่วใช่ไหม
ไม่รั่วครับ หลักๆก็คือ เอ่อแถว
เวลา สิบเอ็ดจุดห้า